กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปกับรายการนาคาทำนายดวงของเรานะครับวันนี้ผมก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านเช่นเคยซึ่งตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็มีสปอนเซอร์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสนับสนุนรายการนาคาทำนายดวงของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันสินแสบาร์โค้ดชีวิตใน LINE ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาหรือว่าราศีอะไรก็สามารถเข้าไปผูกดวงได้ฟรีเลยแถมยังได้ดูดวงตัวเองฟรีอีกด้วยเป็นการดูแบบเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเองเลยเพียงแค่แอดไลน์เข้าไปนะครับพิมพ์ @ZINZAE เพิ่มเพื่อนแล้วกดผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสำคัญเวลาเกิดต้องตรงจะมีความแม่นยำมากนะครับเสร็จแล้วใส่โค้ดเชิญตรงช่องโค้ดเชิญพิมพ์289เพื่อใช้งานฟรี30วันไม่ต้องกลัวว่าหลังจาก30วันแล้วจะถูกตัดเงินเพราะแอปพลิเคชัน LINE ไม่สามารถตัดเงินได้หลังจากใช้ครบ30วันแล้วสามารถทิ้งไว้เฉยๆได้เลยไม่มีการหักเงินแน่นอนผมเองก็ลองใช้แล้วคำทำนายค่อนข้างแม่นยำไปลองใช้กันดูนะครับอย่างน้อยก็เข้าไปผูกดวงว่าตัวเองลัคนาราศีอะไรก็คุ้มแล้วแถมยังได้ดูดวงฟรี30วันเวลาดาวย้าย LINE ก็จะมีการเด้งแจ้งเตือนคุณจะได้มีสติเหมือนกับสโลแกนแอปพลิเคชันสินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีสตินั่นเองนะครับอย่าลืมเข้าไปผูกดวงกันนะครับใช้ฟรีแน่นอนไม่เสียอะไรเลยจะได้ดูดวงตัวเองฟรีแถมยังรู้ลัคนาจริงของตัวคุณเองด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันสินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมานะครับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจบูชาสีผึ้งปลุกเสกหุงด้วยพิธีโบราณจากมวลสารผงว่าน108ชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองที่มีความเชื่อว่าจะมีพลังด้านเสน่ห์รุนแรงมากและนำขี้ผึ้งมาปั้นเป็นรูปสาริกาคู่พร้อมกับลงอักขระเลขยันต์ตามสูตรโบราณทุกขั้นตอนผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเรียบร้อยโดยมากกว่า3พิธีใครที่สนใจบูชาไปเสริมเสน่ห์ให้กับตนเองเพื่อที่จะผูกใจคนรักมัดใจคู่ครองและสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108ยังสามารถช่วยเสริมในเรื่องของธุรกิจการเจรจาค้าขายการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูมีเมตตามหานิยมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเสริมการเจรจาค้าขายปิดยอดดีลงานเสริมดวงค้าขายทำธุรกิจพูดจาพาเงินนะครับสัมภาษณ์งานสมหวังติดต่อประสานงานราบรื่นใครสนใจบูชาก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้นะครับเราจะมีเคล็ดลับและวิธีการใช้งานที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดผลมากที่สุดนะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังสำหรับใครที่รู้ลัคนาก็ให้ดูลัคนาเป็นหลักสำหรับใครที่รู้ราศีก็ดูราศีประกอบเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับ EP นี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาและก็แบบราศีนะครับลัคนาจะมีผลตั้งแต่ 70% ขึ้นไป ดูแบบราศีจะมีผลตั้งแต่ 30% ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนั่นเองนะครับและใครที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมโดยส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอตรงแถบสีเหลืองใต้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลย เอาละครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีธนูนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับแล้วก็มีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานดาวพระพุธก็เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระที่แปลว่าการเงินหลักและมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินพิเศษนั่นเองทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับยังคงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูยังคงมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับในการริเริ่มต้นเกี่ยวกับโปรเจกต์งานนะครับหรือรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของงานเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับดาวพระพุธมาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับคู่นี้เป็นคู่ธาตุน้ำย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเป็นคู่ธาตุนะครับมักมีกัลยาณมิตรนะครับมีเพื่อนมีคนมาคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับและมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ก็อาจจะโดนเบียดเบียนบ้างนะครับเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูโดยตรงนะครับ48เป็นศัตรูกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็ซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อกี้บอกว่าเรื่องเพื่อนดีนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับในเรื่องของเพื่อนเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับมีทั้งคนที่จริงใจกับเราจริงๆและคนที่จ้องที่จะทำลายหรือว่าแทงข้างหลังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของดวงการงานนะครับแต่สำหรับในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เอาจริงๆแล้วนะครับมีเกณฑ์การได้ริเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆอย่างที่บอกเลยนะครับแต่ยังไม่แนะนำนะครับเพราะผลสืบเนื่องจากในช่วงของวันที่7มิถุนายนนะครับเวลาตั้งแต่ 1:50 น.เป็นต้นไปจนถึงวันที่26มิถุนายนเวลา 8:17 น.นะครับช่วงนี้ดาวพระพุธจะมีการเสิร์ชองศาเดินเร็วนะครับมาอยู่ที่เรือนภพอารินะครับทำให้การงานจากนี้เป็นต้นไปจะมีปัญหามีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะครับมีเกณฑ์มีปากมีเสียงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายและดาวพระอาทิตย์ก็มาอยู่เรือนอริด้วยซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภานะครับต้องระวังการโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังนะครับจากเพื่อนร่วมงานจากคนในที่ทำงานนะฮะช่วงนี้ระวังตัวนิดนึงนะครับทำตัวเด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยเอาง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูพอมาในช่วงของวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 23:35 น.นะครับไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมเวลา 20:30 น.
ช่วงนี้นะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพอริจะมีการโคจรกลับมาอยู่บ้านตัวเองที่เรือนอริแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับดาวพระพุธยังคงอยู่เรือนอริอยู่แต่ข้อดีคือ6 4เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนนะครับธาตุเดียวกันย่อมสนับสนุนกันนะครับทำให้ดวงการงานก็จะค่อยๆผ่อนคลายขึ้นนะครับช่วงนี้ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานย้ายงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่งานหรือในเรื่องของโปรเจกต์งานเข้ามาด้วยนะครับและที่สำคัญต้องระวังเกี่ยวกับศัตรูคู่แข่งอาจจะเกิดขึ้นในที่ทำงานได้แต่ดาวพระศุกร์ส่งผลในด้านดีย่อมมีกัลยาณมิตรมีทางออกมีตัวช่วยที่ดีนะครับให้คุณนั้นสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้อย่างแน่นอนครับพอมาในช่วงของวันที่ 26 มิถุนายนเวลา 8:17 น.นะครับไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมเวลา 13:34 น.ช่วงนี้ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะมีการเสิร์ชองศาเดินเร็วมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิทำมุมเล็งมายังลัคนาของตัวคุณนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องงานก็จะกลับมาดีแล้วนะครับแถมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพสุภะมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับในเรื่องของการทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับมีโอกาสได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญาริเริ่มต้นเกี่ยวกับโปรเจกต์งานโครงการงานใหม่ๆเข้ามาใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ช่วงนี้นะครับดวงชะตาคุณค่อนข้างดีเลยเพราะมุมนี้มันเป็นมุมเล็งมีเกณฑ์นะครับมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ 14 เป็นคู่เอกสารนะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเรื่องของนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นงานเข้ามาด้วยนะครับ โดยสรุปในเรื่องของการงานนะครับช่วงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับยังไม่ใช่ช่วงเกณฑ์จังหวะที่ดีเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงคุณก็จะมีนะครับวิธีการหรือว่าทางออกได้อย่างแน่นอนเนาะนะครับทำบุญเสริมดวงนิดนึงเสริมพลังเสริมความมั่นใจนะครับดาวพระพุธช่วงนี้เดินเสริมองศาเดินเร็วด้วยแล้วก็ไปอยู่เรือนอริช่วงกลางเดือนนะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับโดยการไปถวายเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับหรือว่าจะไปถวายเป็นหนังสือธรรมะนะครับถวายกัณฑ์เทศพระก็ได้หากทำบุญเป็นจำนวนควรลงท้ายด้วยเลข 17 เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระพุธนั่นเองนะครับหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมไปกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้เรียบร้อยนะครับโดยให้หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณรออยู่ทางทิศนั้นนะครับส่วนในเรื่องการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมพระแม่ธรณีพระแม่คงคาหรือว่าจะเป็นแม่นางกวักก็ได้นะครับไปกราบสักการะบูชาขอความสำเร็จด้านการงานนะครับขอให้คุณนั้นสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามีความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จเข้ามาส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเป็นสาลิกาลิ้นทองคู่มหาโภคทรัพย์นะครับใครที่ต้องการจะเสริมดวงการงานนะครับให้มีความสำเร็จมีความมั่นคงโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนดาวการงานจะมาเล็งตัวคุณนะครับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการงานพระพุธคือคำพูดการติดต่อสื่อสารเจรจาและเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยต้องบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองคู่เท่านั้นนะครับถึงจะดีเปิดดวงวาสนาด้านการงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความปังมีความสำเร็จเข้ามานะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงด้านการงานไปด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของดวงการเงินชาวลัคนาราศีธนูนะครับข่าวดีเลยคือคุณมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภานะครับดาวพระเสาร์ได้โคจรมาอยู่ที่บ้านตัวเองที่เรือนภพกดุมภาแล้วนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าความมั่นคงนะครับย่อมส่งผลทำให้ดวงการเงินจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับเริ่มสร้างความร่ำรวยความสำเร็จให้แก่ตนเองนะครับปีนี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินนะครับมีโอกาสที่จะไขว่คว้าในเรื่องการเงินนะครับสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของเดือนนี้กันบ้างนะครับเริ่มต้นจากการที่ดูดาวพระเสาร์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับคือไม่มีการโยกย้ายใดๆทั้งสิ้นดวงการเงินดีอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของวาสนาด้านการเงินบ้างล่ะนะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะตอนนี้ได้มีการโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะนะครับอยู่กับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับเรื่องของวาสนาการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับตรงนี้ก็อย่าตีว่าเป็นเรื่องหวยอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับการทำงานที่หวังผลประโยชน์กำไรนะครับที่เป็นเงินก้อนและใครกำลังรอคอยเงินอยู่ช่วงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเป็นอย่างมากนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับแต่ทีนี้พอมาดูกันลึกๆแล้วนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนโชคลาภด้านได้ตำแหน่งมาตรฐานปราบแปลว่าความไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจไว้อาจจะถูกบั่นทอนลงไปบ้างนะครับแต่ยังไงอยู่ในเรือนภพดีย่อมส่งผลในด้านดีเกี่ยวกับดวงการเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีโชคดีด้านการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ พอมาในช่วงของวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 23:35 น.นะครับไปจนถึง 14 กรกฎาคมเวลา 20:30 น.ช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะมีการโคจรไปอยู่เรือนภพอาริแล้วนะครับทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับมีเกณฑ์การสูญเสียเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้งดลงทุนทุกอย่างเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนูควรบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆแล้วกันนะครับส่วนข้อดีคือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอาริด้วยนะครับกลับมาอยู่บ้านของตัวเองนะครับทำให้ตัวของคุณหรือว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะครับซึ่งอาจจะมาแบบเป็นทุกขลาภก็ได้อาจจะมีการต้องจ่ายออกไปสูญเสียไปก่อนแล้วถึงจะได้มาในทีหลังหรืออาจจะได้มาแล้วต้องสูญเสียออกไปนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะดาวพระศุกร์กลับมาอยู่บ้านที่เรือนภพอริอาจจะมีอุปสรรคปัญหาด้านการงานนะครับหรืออาจจะมีโชคลาภมาแบบทุกขลาภเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไงดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินหลักได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับไม่มีดาวอะไรมารบกวนเลยย่อมส่งผลในด้านดีนะครับอยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงนะครับโดยการนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับเช่นถวายที่ดินนะครับซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเหล็กอิฐหินปูนทรายไปถวายวัดนะครับร่วมสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ได้หมดเลยนะหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข10นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระเสาร์นั่นเอง หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเงินรอคุณอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรเกี่ยวกับสายยานนาคราชนะครับเช่นปู่พุทธชงนาคราชนะครับเทพสายนาคราชนะครับปู่นาคราชทุกๆพระองค์เลยนะครับอันนี้ลองไปกราบสักการะบูชาขอพรท่านดูนะเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงอย่างที่บอกเลยต้องบูชาเกี่ยวกับสายยานนาคราชนะครับกำไรเงินกำไรทองนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายนะครับหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค้าขายอะไรก็จะได้กำไรเป็นเงินเป็นทองเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะฮะเสริมดวงวาสนาด้านการเงินด้านการค้าขายนะครับแนะนำเลยกำไรเงินกำไรทองนาคราชหรือจะเป็นจี้นาคราชนะครับสีทองตระกูลวิรูปักษ์เสริมเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเรื่องการค้าขายความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานส่วนสีดำนะครับตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติเป็นพญานาคนักรบใครที่เงินรั่วเงินไหลนะครับในพื้นดวงตอนเกิดดาวการเงินอาจจะไปอยู่ที่เรือนภพอริมรณะวินาศทำให้ดวงการเงินมีเกณฑ์เงินรั่วเงินไหลได้ง่ายนะครับอันนี้แนะนำเลยบูชาเป็นสีดำนะครับเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติจะได้อุดรอยรั่วนะครับเสริมเรื่องของความร่ำรวยการเก็บเงินเก็บทองจะได้อยู่มากขึ้นนะครับหรือจะเป็นเขี้ยวนาคราชก็ได้อันนี้จะสามารถช่วยในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยเช่นเดียวกันฝากชาวลัคนาราศีธนูไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมาแล้วเนี่ยนะครับดาวพระพุธยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองด้วยในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวความรักไปอยู่ในเรือนภพที่ค่อนข้างดีคือปุตตะนะครับแต่บังเอิญเจ้ากรรมมีดาวพระราหูมาเบียดเบียนเป็นศัตรูกันนะครับเลยทำให้ความรักจะมีปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่3มือที่3เรื่องของการเงินเข้ามาพัวพันด้วยนะครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ดีนะดาวความรักไปอยู่ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นก็มีโอกาสดีนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นในการสานสัมพันธ์แต่ก็ต้องดูให้ดีๆเพราะว่าดาวมันยังเป็นคู่ศัตรูกันอยู่นะครับดวงความรักจริงๆช่วงนี้ก็ยังไม่อยากแนะนำนะฮะอยากให้ค่อยๆศึกษาดูใจค่อยเป็นค่อยไปดูกันลึกๆดูกันนานๆจะดีกว่านะครับพอมาในช่วงของวันที่7มิถุนายนเวลา 01:50 น.ไปจนถึง26มิถุนายนเวลา 8:17 น.นะครับช่วงนี้ดาวพระพุธจะมีการเสริฐองศาเดินเร็วมาตกเรือนภพอริช่วงนี้แหละความรักต้องระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหากันค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะว่าดาวความรักมาอยู่อริเนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาดีๆเพราะดาวพระพุธคือคำพูดนะครับและมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพสุภามาอยู่ด้วยนะครับต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะครับอันนี้นะครับก็ฝากชาวลัคนาราศีธนูพิจารณาตามนี้ดูนะครับพอมาในช่วงของวันที่15มิถุนายนเวลา 16:38 น.นะครับไปจนถึงวันที่17กรกฎาคม เวลา 8:41 น.ช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพสุภาจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปัตตานีแล้วนะครับสำหรับคนโสดช่วงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะครับดาวแห่งความสำเร็จมาอยู่เรือนคนรักคู่ครองทำมุมเล็งมายังลัคนาของตัวคุณเป็นช่วงที่ดวงความรักจะกลับมาโดดเด่นแล้วนะครับมีโอกาสจะมีคนมาเล็งๆมาแอบชอบคุณนะครับในช่วงนี้ความรักจะกลับมาดีนะครับแต่สำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่ดาวความรักยังตกอริก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เหมือนเดิมนะครับพอมาในช่วงของวันที่ 26 มิถุนายนเวลา 8:17 น.ไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมเวลา 13:34 น.ดาวพระพุธเจ้าเรือนคนรักคู่ครองจะมีการเดินโคจรเสริฐองศาเดินเร็วมาอยู่เรือนคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้แหละครับคนโสดเลยมีเกณฑ์นะครับสละโสดมีโอกาสที่จะโดนสารภาพรักอย่างแน่นอนนะครับความรักจะกลับมาดีแล้วส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองความรักช่วงนี้ก็จะกลับมาดีเช่นเดียวกันนะครับปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งอะไรพวกนี้ก็จะลดน้อยถอยลงไปแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะช่วยเหลือกันในการทำมาหากินนะครับสร้างความสำเร็จให้แก่ตัวเองและครอบครัวมากขึ้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนะครับช่วงปลายเดือนนะเป็นช่วงเกณฑ์จังหวะความรักดีนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกสารภาพรักอย่างแน่นอนครับการทำบุญเสริมดวงนะครับทำเหมือนกับเรื่องของการงานได้เลยนะครับหาโอกาสไปมอบเป็นหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับหรือจะถวายเป็นกัณฑ์เทศน์พระก็ได้หากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข17นะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระพุธ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะครับโดยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับดวงความรักและการงานอยู่ทางทิศนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้หาโอกาสไปกราบขอพรองค์ท้าวมหาพรหมนะครับไปขอเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับให้คุณได้เจอกับคนรักที่ดีนะครับให้สมหวังเกี่ยวกับดวงความรักได้เถิดอะไรก็ว่าไปนะฮะส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงอันนี้ผมแนะนำเลยเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับใครสนใจบูชาเพื่อไปเสริมดวงความรักนะครับผูกใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเพื่อนร่วมงานก็จะเอ็นดูเมตตาคุณมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาคุณมากขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดนะครับเสริมเกี่ยวกับดวงความรักเสน่ห์เมตตามหานิยมครบถ้วนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันอย่าลืมนะครับฝากด้วยสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการนาคาทำนายดวงของเรานั่นก็คือแอปพลิเคชันสินแสบาร์โค้ดนะครับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจเข้าไปผูกดวงนะครับอยากจะรู้ว่าตัวเองลัคนาราศีอะไรก็สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับเราจะมีช่องให้คุณผู้ฟังนั้นกรอกวันเดือนปีเกิดนะครับคุณผู้ฟังทางบ้านจะใช้งานฟรีทั้งหมด30วันด้วยกันนะครับยังไงเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันผมจะใส่เป็นวิดีโอนะครับแนะนำการติดตั้งดาวน์โหลดหรือการใช้งานนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้าไลน์ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดสินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานสินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน สินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา